สวัสดีค่ะ นางสาวธิดาโลประยูร รหัส สี่เก้าสี่หนึ่งศูนย์หกสามสองหกเจ็ด นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ สาขาเทคโนโลยีชีวภาพค่ะ
อ่ะเดี๋ยว สวัสดีครับผมนายบารมีโพชยะครับเรียนอยู่คณะวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสาขาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์รหัสนักศึกษา สี่เก้าสามห้าศูนย์หกศูนย์สองเก้าห้า ครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ โรงแรมเอเชีย คุณนิโรมนเตชะวณิชหัวหน้าฝ่ายบุคคลที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการรับพนักงานเข้ามาทำงานในโรงแรมแก่กลุ่มเราค่ะ เอกสารประกอบการสมัครงานของโรงแรมเอเชียมีดังนี้นะคะ ใบทรานสคริปต์ค่ะ รีซูเม่ จดหมายสมัครงานเป็นภาษาอังกฤษค่ะ และสำเนาบัตรประชาชน ขอบคุณค่ะ ต่อไปจะเป็นภาพวิดีโอการสัมภาษณ์งานที่ทางกลุ่มเราได้จัดทำขึ้นนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ ขออนุญาตค่ะ
เชิญครับ มาสัมภาษณ์งานใช่ไหมครับ
ค่ะ
เชิญนั่งครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับอ่ามาสมัครงานใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่นัดไว้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
เอ่อดิฉันขอแนะนำตัวคร่าวๆก่อนนะคะ
ครับผม
ดิฉันชื่อนางสาวธิดาโลประยูรค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ สาขาเทคโนโลยีชีวภาพค่ะ
อืมมาสมัครงานในตำแหน่งไหนครับ
วันนี้มาสมัครงานในตำแหน่งประชาสัมพันธ์ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ พี อาร์ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าไหนลอง บอกความหมายของคำว่า พี อาร์ ในความหมายของคุณว่าประชาสัมพันธ์นี่หรือ พี อาร์ เนี่ยคืออะไรครับ
สำหรับดิฉันนะคะ ประชาสัมพันธ์คือการนำเสนอจุดเด่นหรือข้อดีออกไปให้ผู้อื่นได้รู้หรือลูกค้าได้รู้ได้เห็นจุดเด่นและเห็นความสำคัญแล้วก็เข้ามาเป็นลูกค้าของเราให้มากที่สุดอะค่ะ
อืม พี อาร์ อืมแล้วคุณคิดว่าคุณมาสมัครในตำแหน่ง พี อาร์ หรือประชาสัมพันธ์ของทางโรงแรมเรานะครับคุณคิดว่าตัวคุณมีความเหมาะสมอย่างไรครับ
เนื่องจากดิฉันเป็นคนชอบพูดชอบเจรจาค่ะก็เลยสนใจที่จะมาสมัครในตำแหน่งนี้เพราะคิดว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วก็เป็นตำแหน่งที่ชอบและคิดว่าจะทำงานได้ดีค่ะ
อืมอ่าแล้วถ้าสมมุติคุณคิดว่าคุณเข้ามาทำงาน พี อาร์ ในโรงแรมของเราใช่ไหมครับอ่าคุณคิดว่าคุณจะช่วยพัฒนาโรงแรมของเราในด้านไหนบ้างครับ
ดิฉันก็จะดึงจุดเด่นของโรงแรมเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เห็นแล้วก็สร้างความมั่นใจว่าโรงแรมเราจะสามารถทำได้อย่างจุดประสงค์ที่นักท่องเที่ยวต้องการเข้ามาพักให้มีความสุขให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับทางโรงแรมของเราและเป็นหน้าเป็นตาให้กับบริษัทเราให้ได้ดีที่สุดด้วยค่ะ
อืมอ่าแล้วคุณไปฝึกงานมานี่คิดว่าได้มีประสบการณ์อย่างไรบ้างครับ
จากประสบการณ์ที่ฝึกงานนะคะก็รู้รู้จักการทำงานเป็นทีมรู้จักการเสนอหรือ present โปรเจกต์เด่นของโรงแรมให้กับนักท่องเที่ยวได้ทราบแล้วก็ทำผลงานนี้ออกไปเพื่อให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากที่สุดแล้วก็สร้างรายได้ให้กับโรงแรมให้มากขึ้นเรื่อยๆของแต่ละเดือนด้วยล่ะค่ะ
อืมอ่าตาม รีซูเม่ที่คุณสมัครให้มาแล้วก็ข้อมูลมาอ่าเงินเดือนที่อยากได้สักประมาณเดือนละเท่าไหร่ครับ
คือที่ ที่เขียนไว้ในใบสมัครนะคะคือสตาร์ทที่หมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันบาทอะค่ะ
หมื่นห้าใช่ไหมครับอ่าอืมแล้วทำไมคุณถึงอยากมาสมัครงานในตำแหน่ง พี อาร์ ครับ
ก็คิดว่าตำแหน่งนี้เป็นเนื่องด้วยนิสัยเป็นคนชอบพูดอะค่ะชอบยิ้มชอบเจรจาก็เลยคิดว่าน่าจะทำตำแหน่งนี้แล้วก็ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีอะค่ะ
อืมอืมแล้วมีการวางแผนในชีวิตไว้อะไรบ้างว่าอีกประมาณสักห้าปีหรือหกปีอะไรเงี้ยในชีวิตว่าจะทำอะไรต่ออย่างนี้บ้างไหมครับ
เอ่อข้างหน้าก็เคยมีแผนอยากจะเรียนต่อนะคะแต่ว่ายังไม่ได้กำหนดระยะเวลาไว้ณเวลานี้ก็อยากคืออยากทำงานตรงนี้ให้ได้ดีที่สุดอะค่ะอยากทุ่มเทกับเวลางานมากกว่า
อืมอ่าจบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
คณะอะไรครับ
คณ ณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ค่ะ สาขาเทคโนโลยีชีวภาพ
อืมแล้วเรียนเทคโนโลยีชีวภาพอ่าแล้วทำไมเรียนเทคโนโลยีชีวภาพแล้วทำไมถึงมาสมัคร พี อาร์ ครับทำไมทำไมไม่ไปสมัครในตำแหน่งที่แบบเรียนตรงกับสาขาที่คุณเรียนมาครับ
เนื่องจากคิดว่าสาขาเทคโนโลยีชีวภาพใช่ไหมคะ ก็คือก็เป็นสาขาที่ชอบแล้วก็เรียนจบมาเหมือนกัน
ครับผม
แต่คิดว่าตัวเองน่าจะทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้ได้ดีกว่า เพราะว่าเป็นอะไรที่ชอบมากกว่าค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่า
ชอบการพูดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ชอบอืมอืมแล้วคุณคิดว่าคุณมีคุณสมบัติด้านไหนที่เหมาะสมกับตำแหน่ง พี อาร์ ของเราบ้าง
คิดว่าเป็นคนชอบพูดและสามารถพูดดึงดูดให้กับลูกค้าเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจแล้วก็ให้ความไว้วางใจกับทางโรงแรมค่ะให้มากที่สุด
อืมชอบพูดอ่าแล้วคิดว่าจะดึงดูดคิดว่าจะมีความสามารถในการพูดในการทำให้โรงแรมเราดีขึ้นได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ในการช่วยโปรโมททางโรงแรมเรา
ได้ค่ะ ก็คือดิฉันคิดว่าดิฉันมีความสามารถในการพูดหรือ present ผลงานหรือข้อจุดดีของบริษัทให้กับลูกค้าเชื่อมั่นด้วยความสามารถของดิฉันเองค่ะ
อืมแล้วอ่านอกจากเวลาเรียนหรือนอกจากเวลาทำงานนี่คุณกิจกรรมหลักๆนอกเหนือไปจากเวลาเวลาว่างของคุณนะครับคุณทำอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่จะใช้เวลาในการออกกำลังกายนะคะแล้วก็อยู่กับครอบครัวมากกว่าค่ะ
อืมแล้วถ้าสมมุติว่างานในตำแหน่ง พี อาร์ ของเรานี่สมมุติทางโรงแรมเราคือมันถ้าเกิดต้องทำงานล่วงเวลาหรือว่าต้องไปแบบเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดหรือว่าทำงานนอกสถานที่นี่คุณมีความสะดวกหรือว่ามีความคุณสะดวกที่จะทำงานนอกเวลาไหมครับ
ถ้าดิฉันได้มีโอกาสได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมแล้วต้องทำในตำแหน่งตรงนี้หรือรับหน้าที่ตรงนี้ดิฉันคิดว่าดิฉันสามารถทำได้ค่ะ
อืมทำได้ไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมอ่าถ้าสมมุติคุณมีโอกาสได้มาร่วมงานและเป็นส่วนหนึ่งของทางโรงแรมของเราคุณคิดว่าคุณจะทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหนครับ
อืมถ้าดิฉันได้มีโอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมนี้ดิฉันก็จะทุ่มเทเวลาแล้วก็พยายามจะดึงจุดเด่นของโรงแรมออกมาให้กับทุกคนให้ได้เห็นให้มีความมั่นใจแล้วก็เชื่อใจและให้ความไว้วางใจกับทางโรงแรมของเราให้ลูกค้าเข้ามาพักแล้วก็สามารถสร้างยอดของจำนวนลูกค้ามากขึ้นเรื่อยๆของแต่ละเดือนให้ได้มากที่สุดค่ะดิฉันจะทำให้ได้ดีที่สุดเต็มความสามารถค่ะ
อืมครับผมมีคำถามนอกเหนือจากนี้มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรจะถามผมไหมครับ
ดิฉันมีโอกาสได้เข้ามาทำงานตรงนี้ก็อยากจะทราบถึงวิสัยทัศน์ของโรงแรมเพื่อที่จะเอามาปรับปรุงแล้วก็ประยุกต์ใช้ในการทำงานให้เต็มที่อะค่ะ
วิสัยทัศน์ของทางโรงแรมอะครับ
ค่ะ
อืมวิสัยทัศน์ของทางโรงแรมเราก็คือความพึงพอใจของลูกค้าก็คือความสุขของเราครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะสำหรับวิดีโอที่ทางกลุ่มเราได้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นการสาธิตวิธีการสมัครงานนะคะ ซึ่งวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา Human Resource Management ค่ะ
อืม หวังว่าวิดีโอที่ทางกลุ่มเราได้จัดทำขึ้นคงจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่รับชมได้บ้างนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ